สวัสดีเจ้า สวัสดีทักทายนะเจ้า ออกก๋ำลังก๋ายนะเจ้า วันนี้ลดแขนนะเจ้า นี่คือชีวิตประจ๋ำวันเฮาทุกวันนะเจ้า ตี 5 30 นาที หรือว่าตี 5 20 นาที แล้วแต่เฮาจะเสร็จภารกิจเฮากี่โมงนะเจ้า ทุกครั้งเฮาจะออกก๋ำลังก๋ายนะเจ้า เตรียมพร้อมร่างก๋ายเฮาก่อนนะเจ้า ตี้เฮาจะไปเยียะก๋านนะเจ้าเด้อ ไปนะเจ้า วันนี้เฮามาลดแขนกั๋น ใผมีปัญหาแขนใหญ่แขนย้วย แขนบ่งามนะเจ้า ใส่เสื้อผ้าบ่งาม เฮาเป๋นแม่ญิงนะเจ้าเนาะ จะใดความสวยความงามมันก็ต้องมาเป๋นตี้นึ่งนะเจ้า นะเจ้า ยกขึ้น ดัมเบลนี่หนัก 2 กิโลกึ่งนะเจ้า หนักนะเจ้า หลังตรง ชูขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะเจ้า อันตี้นึ่ง อันตี้สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะเจ้า ง่ายๆ นะเจ้า เยียะได้ตี้บ้านเด้อนะเจ้า ถ้าบางคนว่าดัมเบลมันหนักล้ำไป เฮาก็หาขวดน้ำก็ได้นะเจ้าเด้อ เป๋นขวดน้ำเจ้า น้ำอย่างเงี้ยก็ได้เจ้า อันนี้น้ำขวดลิตรกึ่งนะเจ้า แต่ใผมีดัมเบล ดัมเบลเลย นะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะเจ้า ลดแผ่นหลัง ลดหัวไหล่นะเจ้า เจ้า เฮาจะเยียะท่าใดก็ได้นะเจ้า บริหารร่างก๋ายหื้อแข็งแรงเน่อเจ้า พร้อมตี้จะลุยงานประจ๋ำนะเจ้า ฝากไว้เน่อนะเจ้า สุขภาพดีบ่มีขาย อยากได้เฮาต้องทำเอง เยียะเองนะเจ้า ออกก๋ำลังก๋ายแล้วนะเจ้า ปรับพฤติกรรมก๋านกิ๋นตวยเน่อนะเจ้า สิ่งไหนตี้กิ๋นได้ ลดละเลิกได้ ก็พยายามลดละเลิกนะเจ้า ลดหวานมันเค็มนะเจ้า เลี่ยงอาหารตี้มันรสจัด เฮาต้องดูแลสุขภาพตั๋วเองนะเจ้าเนาะ สุขภาพดีบ่มีขาย ท่องไว้นะเจ้า สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะเจ้า ได้ตี้บ้านเฮานะเจ้า ใจ๊บ้านเฮาเนี่ยเป๋นพื้นตี้เล็กๆ นะเจ้า ออกก๋ำลังก๋ายวันละ 20 นาที 30 นาที ฝากไว้ตวยนะเจ้าเน่อนะเจ้า ปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า